เรื่องราวการเดินธุดงค์ครั้งสำคัญ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ตัดสินใจแยกตัวออกจากหมู่คณะ เพื่อมุ่งหน้าสู่ภูควาย ป่าใหญ่ที่ร่ำลือกันว่า เป็นดินแดนอาถรรพ์เต็มไปด้วยอันตราย และความลี้ลับที่ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปอาศัย ท่านก้าวเข้าสู่ความเงียบงัน และความโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง เพื่อเผชิญหน้ากับจิตใจของตนเอง เรื่องราวการธุดงค์เปิดประตูสู่ความจริงอันลึกซึ้งอย่างไร มาติดตามเรื่องราวพร้อมกันได้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ในยุคกึ่งพุทธกาลของเมืองไทย ชื่อของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล เป็นที่เลื่อมลือในฐานะพระอริยสงฆ์ผู้มีปฏิปทาอันงดงาม และเปี่ยมด้วยปัญญาญาณอันลึกซึ้ง หากจะกล่าวถึงชีวิตของท่าน การธุดงค์ในป่าลึกคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่ง ซึ่งหล่อหลอมจิตใจของท่านให้เข้าถึงสัจธรรมอย่างแท้จริง เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อท่านตัดสินใจเดินตามรอยธรรมของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน ภายหลังจากที่ได้ศึกษาธรรมอยู่พักใหญ่กับหลวงปู่มั่น ท่านก็เกิดความปรารถนาที่จะออกเดินทางสู่ป่าใหญ่ เพื่อทดสอบจิตใจและขัดเกลากิเลสด้วยตนเอง เส้นทางนี้ไม่ได้มีเพียงท่านผู้เดียว แต่มีคณะพระธุดงค์นำโดยหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ร่วมเดินทางด้วยกัน แม้จะออกเดินทางเป็นหมู่คณะ แต่จิตใจของแต่ละท่านก็อยู่กับความวิเวกและสมาธิ การธุดงค์ครั้งนั้นเป็นการเดินทางที่ยากลำบากอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน กลางวันต้องเผชิญกับแสงแดดแผดเผา และแมลงป่าที่รบกวน กลางคืนต้องเจอกับความมืดมิด และเสียงคำรามของสัตว์ร้ายที่ทำให้จิตใจหวั่นไหว เส้นทางเต็มไปด้วยหนามและกิ่งไม้ที่บาดขา ทั้งยังต้องอดทนกับความหิวโหย เนื่องจากบางครั้งบิณฑบาตไม่ได้อาหารเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่หนักหน่วงที่สุดคือ ไข้มาลาเรีย ซึ่งเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คนในป่ามานักต่อนัก อาการของมันคือการสั่นเทิมด้วยความหนาวจัด ตามมาด้วยไข้สูงจนแทบขาดใจ ขณะที่คณะเดินทางมาถึงป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และลำธารที่แห้งเหือด พายุฝนก็โหมกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง สายลมพัดกระโชกจนกิ่งไม้หักโครมลงมา เสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวจนสติแทบแตก หลวงปู่สิงห์เห็นว่าการเดินทางต่อเป็นเรื่องอันตราย จึงสั่งให้คณะพักแรมในถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่จิตใจของหลวงปู่ดูลย์ในขณะนั้นกลับรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ที่ที่ท่านควรจะอยู่ จิตของท่านโหยหาความวิเวกที่แท้จริง ไม่ใช่การรวมกลุ่มเพื่อหาความปลอดภัยจากธรรมชาติ เมื่อพายุสงบลงในยามค่ำคืน หลวงปู่ดูลย์จึงตัดสินใจทำในสิ่งที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวที่สุด นั่นคือปลีกตัวจากคณะและออกเดินทางต่อไปเพียงลำพัง ในใจของท่านมีเพียงเป้าหมายเดียวคือ การมุ่งหน้าสู่ภูเขาที่ชื่อว่าภูควาย ซึ่งเป็นดินแดนที่ร่ำลือกันว่าไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปพักอาศัย เพราะเป็นที่อยู่ของสัตว์ร้ายนานาชนิด แต่สำหรับหลวงปู่ดูลย์แล้ว นี่คือสถานที่ที่จะได้เผชิญหน้ากับจิตใจของตนเองอย่างแท้จริง การเดินทางเพียงลำพังบนภูควายนั้น เต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่ากลัวกว่าเสียงใดๆ ในยามค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ หลวงปู่ดูลย์นั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ความหนาวเย็นกัดกินผิวหนัง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่า คือภาพหลอนและเสียงปริศนาที่ผุดขึ้นในจิตใจเป็นระยะระยะ บางครั้งท่านรู้สึกเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัว บางครั้งได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบอยู่ข้างหู จิตของท่านเริ่มสั่นไหวกับความกลัวที่ไม่อาจมองเห็นได้ แต่ด้วยสติปัญญาที่ท่านได้ฝึกฝนมา ท่านไม่ได้ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ ท่านเฝ้าดูจิตที่กำลังกลัวอย่างใจจดใจจ่อ ท่านเห็นว่าความกลัวนั้นไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่งในจิตใจของเราเอง เมื่อจิตคิดว่ามีอันตราย ความกลัวก็เกิดขึ้น แต่เมื่อจิตไม่ปรุงแต่ง ความกลัวนั้นก็จะสลายไป การภาวนาในค่ำคืนนั้นจึงเป็นการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าการท่องจำตำราใดๆ ท่านตระหนักว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปหรือในพระไตรปิฎก แต่อยู่ที่การปฏิบัติและการเฝ้าดูจิตของตนเอง การธุดงค์ครั้งนี้จึงไม่ใช่การเดินทางเพื่อหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการเดินทางเพื่อเข้าสู่โลกภายในของตนเอง หลายคืนผ่านไป หลวงปู่ดูลย์ยังคงปักหลักภาวนาอยู่ที่เดิม ท่านได้พบความสงบที่แท้จริงในจิตใจ ท่ามกลางป่าที่น่ากลัวที่สุด ท่านกลับพบความสงบที่มั่นคงที่สุดเช่นกัน ท่านเข้าใจแล้วว่า ความสุขและความทุกข์อยู่ที่เราทุกคน ไม่ได้อยู่กับผู้อื่น และธรรมะไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่อยู่ที่จิตของเราเอง ท่านยังได้ค้นพบหลักธรรมสำคัญที่กลายมาเป็นคำสอนหลักของท่านในเวลาต่อมา นั่นคือ อย่าส่งจิตออกนอก ให้เฝ้าดูจิตของตนเอง หลังจากผ่านพ้นการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่บนภูควายแล้ว หลวงปู่ดูลย์ก็ได้ออกเดินทางต่อไปในป่าใหญ่ ด้วยจิตใจที่สงบและเบิกบานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกย่างก้าวที่ท่านเดิน ทุกลมหายใจที่ท่านเข้าออก เต็มไปด้วยสติและปัญญา ท่านได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าอย่างแท้จริง ไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่เลย ท่านเข้าใจแล้วว่า สัจธรรมที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ความว่างเปล่า อยู่ที่การปล่อยวาง และอยู่ที่การไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด ๆ ทั้งสิ้น การธุดงค์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้หลวงปู่ดูลย์บรรลุธรรมขั้นสูงเท่านั้น แต่ยังหล่อหลอมให้ท่านกลายเป็นพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา ท่านใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต สอนธรรมะแก่ลูกศิษย์และสาธุชนทั่วไป โดยเน้นคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ดูจิต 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 ท่านสอนให้ทุกคนหันกลับมามองดูสิ่งที่อยู่ภายในตนเอง ไม่ต้องวิ่งหาความสุขหรือความสงบจากภายนอก เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นมายา และความสุขที่แท้จริงนั้นเบ่งบานอยู่ในจิตที่สงบของเราทุกคนแล้ว นิทานเรื่องการธุดงค์ของหลวงปู่ดูลย์จึงเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เราเข้าใจว่า การเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การเดินทางไปที่ไหนไกลๆ แต่การเดินทางเข้าสู่ภายในจิตใจของตนเอง และเมื่อเราได้เผชิญหน้ากับความกลัวและกิเลสทั้งหลายอย่างกล้าหาญแล้ว เราจะค้นพบความสงบและสัจธรรมที่รอคอยอยู่ภายในนั่นเอง นิทานจบแล้วค่ะ ใครที่ดูนิทานเรื่องนี้จบแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้าง เรื่องต่อไปอยากให้แอดมินนำเสนอเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ